พี่บิ๊กด้วยนะครับมาไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับเชิญทุกท่านนะครับนี่คือนักกีฬาแข่งขัน Robot Battle สนามพิเศษนะครับโดยกระทรวงดีอีนะครับ ขอบคุณลุงตู่ลุงโอนะครับจะจะเยี่ยมชมนะครับอ่าจะเยี่ยมชมการแข่งขันนะครับเอางูไทยให้เป็นกำลังใจครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับอ่าตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีและผู้บริหารกระทรวงดีกำลังชมการแข่งขันนะครับ Robot Battle นัดพิเศษนะครับ ซึ่งชิงถ้วยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมเงินรางวัลสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ
สัญญาณให้คณะกรรมการนิดนึงนะคะ เราจะได้เริ่มการแข่งขันไปพร้อมกันนะคะ
ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังอยู่ที่บูธของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับซึ่งนำโดยท่านชัยวุฒนาคมานุสรณ์และคณะผู้บริหารของกระทรวงดีทุกท่านนะครับเยี่ยมชมการแข่งขัน Robot Battle สนามพิเศษนะครับ ซึ่งวันนี้เด็กๆให้ความสนใจเข้าร่วมแข่งขันถึงห้าสิบชีวิต ด้วยกันนะครับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมีทั้งการแข่งขัน e-sport และก็การแข่งขัน Robot Battle นัดพิเศษนะครับซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ลุงตู่ของพวกเราของพวกเด็กๆนะครับแล้วก็พี่โอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและคณะผู้บริหารทุกท่านรวมถึงท่านปลัดกระทรวงนะครับดรโจนะครับแล้วก็ผู้นำของ NT ห้าชนะแล้วนะครับ
ต่อไปนะคะขอให้ทีม เจ เอ็ม ทีม ดับเบิลยู เอ็ม เอ็ม Robot ทีม ลีและทีม A นะคะ เตรียมตัวที่หน้าสนามได้เลยนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับกำลังเยี่ยมชมบูธกระทรวงดีอีนะครับโดย NT นะครับมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านปลัดกระทรวงและท่านผู้ท่านผู้บริหารหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงดีอีทุกหน่วยงานนะครับร่วมให้การต้อนรับท่านในงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณท่านยังยังอ่ากราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารกระทรวงดิจิทัลทุกท่านนะครับพี่โอด้วยนะครับที่นำทีมคณะผู้บริหารนะครับท่านท่านปลัดกระทรวงนะครับดรโจนะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับพี่บิ๊กพี่ใหม่นะครับดรนัทนะครับแล้วก็อื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับขอบกราบขอบคุณทุกท่าน